Kampung-Sci Channel นะครับวันนี้เราจะมาดูอัตราการเข้าออกของผึ้งชันโรงเพื่อที่จะไปหาอาหารนะครับท่านผู้ชมยังไม่มีใครมาเล่าในประเด็นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมการออกหาอาหารของผึ้งชันโรงนะครับหลักๆอยู่2ประเด็นด้วยกันนั่นก็คืออาหารที่เป็นลักษณะของเกสรนะครับท่านผู้ชมกับน้ำหวานที่เป็นเรียกว่าน้ำผึ้งนะครับแล้วผึ้งชันโรงออกในช่วงไหนอะครับจะออกตั้งแต่เช้าตรู่เลยอะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกากว่าๆแล้วก็สว่างเขาก็จะออกไปเลยนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมนะครับในการที่ผมทำการจดบันทึกนะครับอัตราในการออกรัง 19.98 ตัวต่อนาทีนะครับถ้าเทียบแล้วนะครับอัตราตรงนี้ครับถือว่าเพิ่งออกไปหาอาหารอัตราที่สูงอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับในส่วนของการหาอาหารเนี่ยแหละครับมันจะมี2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนที่เป็นแหล่งอาหารนั้นก็คืออะไรครับท่านผู้ชมครับก็คือเกสรนะครับโดยผึ้งชันโรงจะไปเก็บดอกไม้ที่มีลักษณะของเกสรนะครับมีการเก็บนะครับโดยไปเก็บในขาหลังหรือว่าตะกร้าของผึ้งชันโรงนี้เองนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะมีการเลือกนะครับในส่วนของดอกไม้ที่มีเกสรนะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บเกสรได้ตลอดทั้งวันนะครับในส่วนนี้ครับผึ้งชันโรงก็จะไปเก็บเกสรที่อยู่รอบๆในระยะ จากจุดรังนะครับไปสู่รอบๆของรังเนี่ยประมาณ 100 เมตรนะครับหรือ ถ้าเป็นผึ้งชันโรงที่เป็นสายพันธุ์ใหญ่เนี่ยครับก็จะได้ประมาณ500 เมตรได้ทีเดียวนะครับในส่วนของผึ้งชันโรงเนี่ยครับพฤติกรรมในการที่จะไปหาอาหารเนี่ยครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแล้วก็แหล่งอาหารด้วยนะครับนอกจากที่เป็นเกสรนะครับผึ้งชันโรงจะเก็บน้ำหวานนะครับส่วนใหญ่แล้วในการเก็บน้ำหวานเนี่ยครับจะเก็บน้ำหวานในจากพืชที่เราสามารถบริโภคเป็นอาหารหรือว่าผลไม้ได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับผึ้งชันโรงก็จะนำในส่วนของ เข้าสู่รังนะครับด้วยที่อัตราในการที่จะเข้ามา 27.91 นะครับถึงว่าในส่วนนี้ครับสามารถที่จะแบ่งเป็น2อย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คืออัตราที่เก็บน้ำผึ้งชันโรง ที่เป็นลักษณะของการเก็บเกสรนะครับอัตราการเก็บของผึ้งชันโรงที่กลับเข้าสู่รังนะครับในการที่จะเก็บในส่วนของเกสรนี่แหละครับก็จะมีอัตราในการที่จะเก็บอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับในอัตราส่วนก็คือ 6.87 ตัวต่อนาทีก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่นะครับทีนี้พอเอาเข้ามาสู่รังแล้วเขาก็จะเก็บในส่วนของเป็นกระเปาะ ที่เป็นกระเปาะเกสรตรงนี้คือที่เป็นเกสรถ้าเทียบกันแล้วนะครับที่เป็นเกสรจะน้อยกว่าถ้าเทียบกับน้ำผึ้งชันโรงกับในส่วนของยางนะครับทีนี้ผึ้งชันโรงเข้าสู่รังนะครับจะมีการบินในอัตราที่ ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะครับ โดยการเก็บเข้าสู่รังที่เป็นน้ำหวานในอัตราส่วน 12.13 ตัวต่อนาทีนะครับ แล้วผึ้งชันโรงก็จะไปเก็บในกระเปาะที่เรียกว่ากระเปาะน้ำหวาน ซึ่งจะแยกต่างหากจากกระเปาะที่เป็นส่วนของเกสรนะครับ ทั้งสองส่วนตัวนี้มีความสำคัญกับผึ้งชันโรงเพราะว่าเป็นแหล่งอาหารนะครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนนะครับ ผึ้งชันโรงก็สามารถที่จะไปเก็บแล้วก็สะสม สามารถที่จะมาเก็บหรือว่ามาใช้ในช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ